เยียวยาเกษตรกร เช็คสถานะ ธ.ก.ส.เตรียมโอนเงิน 5,000 บาท กลุ่มไม่มีเอกสารสิทธิ์ 1.36 แสนราย กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับกระผมช่องคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตร อีกเช่นเคยครับ พบกันคลิปนี้กระผมมีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ทำกิน มาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟัง ข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง และช่วยแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ เยียวยาเกษตรกร เช็คสถานะ ธ.ก.ส.เตรียมโอนเงิน 5,000 บาท เพิ่มให้กลุ่มเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ อีก 1.36 แสนราย เช็คสถานะที่ www.moac.go.th โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 รับเงินเยียวยา 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร หรือธ.ก.ส.ได้ดำเนิน โอนเงินให้เกษตรกรตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่อง สำหรับความคืบหน้าล่าสุดวันที่ 30 มิถุนายน 2563 ธ.ก.ส.ได้ดำเนินมาตรการเยียวยาเกษตรกร 5,000 บาท 3 เดือนอย่างต่อเนื่อง โดยผู้ผ่านการตรวจสอบและได้รับเงินเดือนพฤษภาคม 2563 นั้น มีเกษตรกร ที่ได้รับเงินเยียวยาเพิ่มเติม รวมเป็น 7,352,610 ราย ส่วนเกษตรกรที่ได้รับเงินเยียวยา งวดที่ 2 ในรอบเดือนมิถุนายนนั้น มียอดล่าสุดอยู่ที่ 7,283,378 ราย รวมผลการโอนเงินทั้งสิ้นเป็นเงิน 73,100 79.940 ล้านบาท กลุ่มของเกษตรกรที่อยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบบัญชีในตอนนี้คงเหลือ 119,199 ราย นอกจากนั้นยังมีกลุ่มเกษตรกร ที่ไม่สามารถโอนเงินได้อีก 124,933 ราย เนื่องจากเกษตรกรผู้ได้รับสิทธิ์ ยังไม่แจ้งเลขที่บัญชีเกษตรกร สามารถตรวจสอบสิทธิ์หรือสถานะการโอนเงินเยียวยาเกษตรกร ของตนเอง รวมทั้งแจ้งเลขที่บัญชีธนาคารรับโอนเงิน หรือพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตร ประจำตัวประชาชน 13 หลักได้ที่ www.moac.go.th เมนูเยียวยาเกษตรกร หรือหากต้องการตรวจสอบสถานะอุทธรณ์ ก็สามารถเข้าไปเมนูตรวจสอบสถานะอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร ในเว็บไซต์นี้ ได้เช่นกันนะครับ สำหรับเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์จำนวน 137,093 ราย ซึ่งที่ประชุมครม.มีมติให้ได้รับเงินเยียวยานั้น สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสสก.ได้ส่งข้อมูลเกษตรกร 137,093 รายให้กระทรวงการคลังตรวจสอบความซ้ำซ้อน กับมาตรการช่วยเหลือเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2563 ที่ผ่านมา จนได้รายชื่อเกษตรกร ที่ได้รับสิทธิ์ทั้งสิ้น 136,946 ราย จากนั้นจึงได้ทำการส่งข้อมูลดังกล่าวให้ธกส.เพื่อดำเนินการ โอนเงินเยียวยาต่อไป นอกจากนั้นในการประชุมคณะกรรมการพิจารณาการอุทธรณ์ เงินเยียวยาเกษตรกร วันนี้ มีการนำเสนอผลการตรวจสอบสถานะทางทะเบียนของเกษตรกร ที่ธกส.ส่งกลับมา 132,905 ราย มาพิจารณาอีกครั้งด้วยนะครับ สำหรับเกษตรกรที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถตรวจสอบรายละเอียดได้ที่ call center 0 2 5 5 5 0 5 5 5 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ครับนี่ก็เป็นข่าวสารข้อมูลใหม่ๆที่ทางกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชม ขอให้พ่อแม่พี่